สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก Money Online วันนี้เดี๋ยวผมจะมาถอนวีดนะฮะแล้วก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับ เกี่ยวกับเพื่อนสมาชิกบางท่านบอกว่า <laughs> ขุดได้น้อยลงนะครับ แล้วก็กำลังขุดหายไหมอย่างเงี้ย นะซึ่งมันมันมันก็เป็นเรื่องเดิมนะครับมันก็เคยเกิดขึ้นแล้วแบบนี้นะฮะ ถ้าเวลาราคาตลาด มันขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ค่าดิฟนะฮะการขุดมากขึ้นนะฮะอย่างเงี้ยค่าดิฟมันก็จะเพิ่มนะครับ ปกติฮะเป็นปกติ โอเคสำหรับเพื่อนสมาชิกนะฮะช่วยอ่านคำเตือนก่อนนะครับสมาชิกใหม่หรือสมาชิกเก่าที่จะเพิ่มทุนหรือลงทุนใหม่นะฮะทำความเข้าใจก่อนนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราเข้าไปที่เว็บกันเลยนะฮะสำหรับผู้ที่พร้อมแล้วนะฮะก็ให้คลิกที่ลิงก์ด้านล่างนะฮะสมาชิกใหม่นะครับก็สมัครง่ายๆครับเว็บนี้นะฮะ หลังจากสมัครเสร็จแล้วนะฮะก็เข้าเว็บได้เลยนะครับรับฟรีนะฮะ รับฟรีสามดอลลาร์นะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะมาถอนนะฮะจะมี Litecoin Dogecoin นะครับแล้วก็ USD นะฮะ ซึ่ง ผมว่ามันก็เป็นเรื่อง ปกตินะฮะที่เว็บ การจ่ายนะฮะ การจ่ายเนี่ยถ้าเวลาค่าดิฟมันเพิ่มขึ้นนะครับอ่ามาต่อกัน คืออย่างนี้ ที่เพื่อนสมาชิก บางท่านนะฮะหรือว่าจะทุกท่านเลยก็ว่าได้นะฮะที่ เคยบอกว่า ขุดอะไรนะ เคยขุดเดี๋ยวนะ เอ่อ ทำเอ่อขุดอ่า Dogecoin นะฮะ แต่เดี๋ยวนี้เหลือสองร้อยเนี่ยนะฮะกรณีของ Dogecoin เนี่ย ราคานะฮะราคา Dogecoin ตอนนี้ หล่นนะครับ นะฮะหล่น คือตอนนี้ก็จะอยู่ประมาณเอ่อ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะฮะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด แล้วก็ เอ่อ Litecoin นะฮะ Litecoin ไลท์คอยตอนนี้ก็ราคานะฮะจะเริ่ม เอ่อมันมันมันหล่นนะมันร่วง นะครับตอนนี้ราคาลงนะฮะ นะครับราคาลงแล้วก็ การขุดนะฮะอาจจะการขุดมากขึ้นนะฮะค่าดิฟนะฮะหรือว่าค่าฟรีนะฮะในการถอนอย่างเงี้ย ทางเว็บเขาก็ต้องพยายามทำเพื่อไม่ให้เขาขาดทุนนะนะฮะโอเคเราอาจจะแบบว่าเอ้ย อย่างนี้มันก็ไม่แฟร์ <laughs> ใช่ไหมอย่างนี้มันก็ไม่แฟร์แล้วอย่างนี้คืนคืนทุนช้าลงสิ อืมไอการคืนทุนช้าลงอ่ะใช่นะฮะ แต่นี่ว่า เอ่อทางเว็บเขาเนี่ย เท่าที่ที่เล่นมาตั้งแต่ไม้เลยนะ มันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็พอเวลาตลาดมันอยู่ในสภาวะที่ปกติ ทุกอย่างมันก็กลับมาเหมือนเดิมนะ อย่างที่เคยเคยเอ่อ เอ่อถ้าจะบอกกำลังขุดเพิ่มขึ้นมาเหรอมันมันไม่น่านะแต่ว่าขุดเนี่ยมันอาจจะได้เยอะขึ้น นะฮะอาจได้เยอะขึ้น แล้วก็ คือคือง่ายๆคือมันจะกลับมาเหมือนปกติของมันนะ นะแต่ผมไม่เคยไปดูนะว่าเอ้ยแรงขุดผมเพิ่มขึ้นหรือแรงขุดผมลดลง ขุดได้น้อยหรือว่าขุดได้มากเนี่ยคือคือตรงนั้นผมไม่ไปมองนะ คือผมไปมองตรงไหนผมไปมองว่าเอ่ออย่างสมมติว่าผมขุด เท่านี้ได้ออกมาวันเนี้ยเท่านี้ ถอนพอถอนออกมาผมก็พยายามจะดูว่าเออมันได้ทุนผมหรือยัง นะถ้ามันได้ทุนผมเมื่อไหร่ ตรงนั้นผมก็จะไม่ค่อยค่อยนี่แล้วก็คือจะถอนเก็บถอนเก็บอย่างเดียวเลยนะ คือมัน ไม่รู้สินะสำหรับสำหรับตัวผมเองนะสำหรับตัวผมเองแล้วการละเล่นเนี่ย มันมันแน่นอนแหละเออบางเราก็ต้องมองว่าเอ้ยมันเอาเปรียบเราอ่ะ มันก็เป็นธรรมดานะถ้าจะพูดกันตามหลักคือสัญญาเขาให้สัญญาเราตลอดชีพ ตลอดชีพเนี่ยผมผมตีไปเลยอันหนึ่งปี ผมตีไปเลยนะวิทย์เนี่ยอยู่อีกหนึ่งปีนะอยู่ไปประมาณทักปี นะฮะหรือว่า แปดเก้า เดือน นะฮะถ้าตลาดมันยังทรงอยู่งี้ผมว่ามันไม่มันไม่ปิดง่ายหรอกแล้วก็การระบบการจัดการของเขาอ่ะโอเคมีการ ได้มาน้อยมั่งมากมั่งเพราะว่าหนึ่งเราถ้าคนที่เคยขุดนะจะรู้ว่าค่าดิฟมันมีค่าดิฟนะฮะ ถ้าค่าดิฟสูงขึ้นแน่นอนมันขุดได้น้อยลงนะครับ แล้วก็ เว็บก็จะพยายามทำยังไงก็ได้ที่เขาอยู่ได้ นะฮะเพื่อไม่ให้ปิดตัวผมว่ามันดีกว่าที่เขาจะปิดตัวลง นะฮะมันดีกว่า เพราะฉะนั้นแล้ว เออ ลอง ลองปรับลองปรับตัวเข้าเข้าหามันดูว่าเอ้ยเราจะทำไงถึงจะ ให้มันได้กลับมาเหมือนเดิมหรือไม่ก็โอเคตอนนี้ก็ไปอย่างนี้ก่อนเก็บไปเรื่อยๆก่อน นะฮะ มันมันอืมถ้าจะพูดง่ายคือสำหรับผมแล้วเนี่ยเออมัน มัน มันมันผ่านมันผ่านตรงนั้นไปแล้วไง คือผมเอ่อตั้งแต่ไม้ไม้นี่ผมก็มันไม่ใช่ไม่เจอนะเจอเจอเหมือนกันนะฮะบางบางทีเนี่ยหายไปเป็นครึ่งหนึ่งเลยอะ อย่างสมมติว่าผมขุดได้วันละ ห้าพัน บางทีมันเหลือ สองพันห้าร้อย ดอกคอยนะ แล้วผ่านไปสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ เออมันก็กลับขึ้นมาเหมือนเดิม โดยที่ผมไม่ได้ไปเพิ่มกำลังขุดนะ แล้วพอเวลาผมไปเพิ่มกำลังขุด โอเคมันก็เพิ่มขึ้นมาเยอะ แล้วบางครั้งเนี่ยไปเจออย่าง บี ที ซี เนี่ยแน่นอน แน่นอนเลย บี ที ซี อ่ะมันเจอค่าค่าดิฟแล้วก็ค่าบล็อกบล็อกมันลดลงนะฮะ นะฮะ ลอง ลองดูก่อนนะฮะลองดูไปก่อนว่าเอ้ยเออเดี๋ยวผมพอมันผ่านช่วงนี้ไปปุ๊บมันจะขึ้นมาไหมแต่ตอนนี้ราคา เนี่ย ลงนะครับ นะฮะของตัวไลท์คอยนะ ช่วงเวลามันขึ้นแล้วก็มันก็ลงมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยนะครับขึ้นขึ้นลงลงนะฮะ ก็ลองดูมันน่าจะมาชน จะลงมาชนแนว แนวรับ แล้วก็มาดูตัว Dogecoin Dogecoin ตอนนี้ขึ้นมายี่สิบแปดแล้วนะอ่ายี่สิบแปด นะครับมันก็ ก็อยู่อย่างเงี้ยวนอยู่อย่างเงี้ยขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ ซื้อเก็บ <laughs> ซื้อเก็บแต่ผมยังไม่ซื้อ Dogecoin ผมเอ่อผมไปรอซื้อยี่สิบห้าอย่างเดียวเลยฮะ คือตอนนี้ก็ เอ่อถอน Dogecoin ไป ผมก็ขายเลยนะถอน Dogecoin ไปขายเลยขาย ขายปุ๊บก็ ขายเป็น บี ที ซี ผมก็เก็บ บี ที ซี ไว้ แล้วก็ ไปตั้งรับมันที่ยี่สิบห้านะสำหรับ Dogecoin นะ ส่วน Litecoin ถ้าช่วงนี้มันลงเนี่ยถ้าเกิดเรามี Litecoin นะฮะถ้าเกิดเรามี Litecoin ถ้าเราไม่ไปขายเราก็เอาไปลงทุน นะส่วนผมผมผมก็เอามาเพิ่มอย่างนี้แหละอย่าง Dogecoin เนี่ย ถ้าเกิดผมไม่ขายนะผมก็เอาไปลง มันจะวนอยู่อย่างนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวพอเวลาเว็บมันไอ้นี่ปุ๊บมันก็กลับมาเหมือนเดิมนะฮะกลับมาเหมือนเดิม นะครับเพราะงั้น สำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งจะเริ่มมาลงทุนกับ วิทเนี่ยหรือมาเล่นกับไม้เนี่ยก็อาจจะกังวล นะฮะอาจจะกังวลว่าเอ้ย พี่ทำไมมันหายไปพี่ทำไมแต่สำหรับสมาชิกเก่าๆแล้วเออคือเขารู้ละเขารู้ละเขารู้แล้วว่าเอ้ยเออมันเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเรามองในแง่ดีนะสำหรับผมนะว่าเอ้ย ดีกว่ามันปิดอ่ะ มันปรับตามสภาพตลาด นะปรับตัวตามสภาพตลาดเอ้ยดีกว่ามันปิด นะฮะมันก็ยังจ่ายอยู่ แล้วมันจ่ายดีนะฮะดีกว่าเว็บอื่นๆอีกนะฮะ อย่าง Xbon เนี่ย Xbon เนี่ย ถอนรู้สึกจะยาวนานขึ้น <laughs> ก็ไม่ได้ไปหวังแล้ว Xbon นะฮะ Xbon ก็ไม่ได้ไปหวังตะกี้ผมก็ไปถอนนะสองดอล ก็ทิ้งไว้อย่างนั้นแหละนะฮะได้ก็เอาไม่ได้ก็ช่างมันเพราะผมได้ทุนแล้วนะฮะถอนทุนถอนกำไรแล้ว นะครับ ส่วนวิทเนี่ยผมดูแล้วเนี่ย มันจะยั่งยืนกว่าเว็บอื่นๆนะเท่าที่เราเล่นมาเนี่ย ไอเว็บที่จ่ายเยอะจ่ายดีจ่ายเนี่ยอย่าง Xbon เนี่ย ก็จ่ายพอเปิดมาช่วงแรกจ่ายโอ้โห คือตอนนี้เนี่ยเว็บฮิปเนี่ย ยิ่งใกล้สิ้นปีนะ ผมบอกเลยว่ามันมาเก็บเงินโดยตรงเลยแหละ นะฮะ ช่วงนี้ผมถึงไม่ค่อยได้ไปไป เล่น เว็บพวกนี้สักเท่าไหร่นะช่วงนี้จะไม่ค่อยเห็นผมอัดคลิปนะฮะเพราะว่าผมไป โอเคตอนนี้ก็ไปนั่งหัดเทรดนั่นแหละนะฮะ ทั้งใช้ทั้งโปรแกรมทั้งเทรดเองเนี่ยนะฮะได้บ้างเสียบ้างนะครับก็เป็นความรู้ไป แล้วก็ ผมจะไม่ลืมเลยที่จะมาเพิ่ม กำลังขุดกับตัววีด เพื่อที่จะพยายามเก็บก่อนที่มันจะไป ถึงปี <laughs> แต่คิดว่าถึงแน่นอนอ่ะถึงสิ้นปีแน่นอนนะเว็บนี้ เพราะว่าเขาจ่ายตามสภาพนะจ่ายตามสภาพ สัญญามันตลอดชีพครับนะฮะสัญญาตลอดชีพเราก็ตีไปสักปีหนึ่งนะตีไปสักปีหนึ่งตอนนี้มันสองร้อยใช่ไหม ก็เหลืออีกกี่วันเหลืออีกร้อยกว่าวันก็ปีใช่ไหมสามร้อยหกสิบห้าวัน สามร้อยหกสิบห้าวันอันนี้ก็เหลือประมาณสามร้อยถึงไหม สามร้อยหก สามร้อยห้า ห้าสิบหกวันใช่ไหม <laughs> นะครับ เก็บพยายามเก็บ นะฮะแต่เว็บเนี่ยถ้าเกิด ก่อนมันจะปิดมันจะมีเว็บแนวเวอร์ชั่นใหม่ขึ้นมานะฮะแต่สไตล์มันจะเหมือนเดิม นะครับเราก็ค่อยไปรอตรงนั้น นะฮะเข้าช่วงแรกๆจะได้เปรียบ อย่างผมเนี่ยเข้ามาตั้งแต่มันเปิด ตอนนี้ก็โอเคแล้วนะฮะ คือทุก ไอ พี ได้คืนหมดแล้วนะครับ แต่นี่ว่าสมาชิกใหม่นะฮะถ้าเกิด ท่านสมัครเล่นก็อย่าไปสมัครต่อตัวเองโดยที่ใช้เครื่องเดียวกันใช้เน็ตเดียวกันนะฮะต้องระวังนะครับตรงนั้นต้องระวังเพราะว่า เขาจะไม่พูดเขาจะไม่คุยอ่ะเขาถือว่าเราผิดนะฮะถือว่าเราผิด โอเค ส่วนตอนนี้นะฮะตอนนี้ ถ้าสมมุติว่า Litecoin Litecoin จะก่อนประมาณเจ็ดใช่ไหม
สิบตัวผอมโซอยู่ในบ้าน แล้วเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
เห็นไหมฮะ
เป็นซากไปก็มีนะคะ
ก็จะได้ถอนทุกวันแล้วก็กี่วันหกสิบห้า อ่าก็ยังหกสิบห้าอยู่นะฮะ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์หกสิบห้าวันในการคืนทุนนะครับก็คือสองเดือน
มีร่องรอยเศษกระดูกกระจัดกระจาย
นะฮะก็สองเดือนนะครับ เท่าเดิมฮะเท่าเดิม ต่างกันก็อาจจะนิดๆหน่อยๆนะครับ
ใช้ แล้วมีหมา
Dogecoin ผมแสนห้าอยู่แล้วนะฮะ
มันจะมีอยู่ตัวเนี้ยตัวนี้ก็ผอมนะคะแต่มันจะมีตัวที่แบบ
เนี่ยก็เหมือนกัน สองเดือนนะฮะคืนทุน แล้วก็ถอนมันทุกวันเลยนะครับ ถ้าลงเท่านี้นะ นะฮะ ก็ลองดูนะครับเพื่อนสมาชิกก็ลองดูกันนะครับช่วงนี้อาจจะโอเคนะอาจจะขุดได้น้อยลงหรือนี่ก็ นะครับเดี๋ยวมันก็กลับมาเหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวมันก็กลับมา โอเคเดี๋ยวผมจะถอนเอ่อ Litecoin นะ เออเดี๋ยวผมมาทำอันนี้ก่อนดีกว่า ผมจะแปลงเป็นดอลลาร์นะครับอ่าแปลงเป็นดอลลาร์ ตอนนี้ อี ที ซี นะฮะได้ ศูนย์จุดสาม นะครับ โอเค อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยว เอาออกสัก โอเค เพราะเดี๋ยวผมจะถอนตัวดอลลาร์ด้วยนะฮะ แล้วก็ตอนไหนอีก นี้ได้หกสิบหกนะ ศูนย์จุดหกหก มันจะได้ถึงแปดไหมเนี่ย
ปิดท้ายรายการค่ะเป็นภาพที่เหตุการณ์ ตกปลาจระเข้แต่จระเข้ตัวนี้มันว่ายน้ำ
เออขาดอีกนิดนึง
ราวกับโลมาค่ะพี่ไก่ดูดิ ดำผุดดำว่ายอย่างเงี้ยค่ะ ว่ายมาข้างๆเรือเลยนะคะ ตัวใหญ่มากสี่เมตรอ่ะ
ไม่น่าใช่
มันกระโจนน้ำขึ้นลงขึ้นลงดูเหมือนกับโลมาเลยค่ะ ก่อนที่จะหายไป ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าพฤติกรรมการว่ายน้ำแบบนี้ของจระเข้ถือว่าประหลาด
หืม
น่าจะเป็นเพราะมันกำลังไม่พอใจ อาจจะนำไปสู่การคว่ำเรือได้เลย ลากันด้วยภาพนี้นะคะไว้กับพี่ไก่สวัสดีค่ะ
ก็ยังได้ไม่ถึงนะ อ่า BCH ได้ ไม่เอาดีกว่าอันนี้ก็เก็บไว้เก็บไว้ถอน <laughs> เพราะเดี๋ยวราคามันขึ้นนะฮะ ก็เอาเท่านี้เท่าที่มีนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวผมจะถอนไลท์คอยก่อนนะฮะก็ไปเอาที่อยู่กระเป๋าก่อน แป๊บนึงอ่า Bitkub ตอนนี้เขามีจับรางวัลด้วยนะเพื่อนๆแล้วก็อย่าลืมมาเก็บสะสมนะครับเนี่ย เออราคามันเริ่มขยับขึ้นแล้วนี่นะ ราคาเริ่มขยับขึ้นแล้วก็ เข้ามาซื้อเก็บไว้ก็ได้ฮะเนี่ยอย่างตอนนี้มันสามแสนสองใช่ไหม เดี๋ยวมันก็ต้องกลับไปอยู่ที่ สามห้าสามเจ็ดนะครับ นะฮะ ผมว่าซื้อเก็บไว้ได้พวกนี้เนี่ย ผมก็ เก็บเหมือนกันนะ แต่ไม่เก็บไว้ที่ Bitkub นะผมไปเก็บไว้ใน สำหรับไปลงทุนอีกอะนะฮะ ก็ตอนนี้ Bitkub เขาก็มีเนี่ยก็มีมาได้พักหนึ่งแล้วแหละนะครับนะฮะรางวัลนะครับสะสม <laughs> ตอนนี้ผมก็สะสมไปเรื่อยๆนะฮะเอาวันนี้ได้ค้อนนะได้ค้อน Bitkub แล้วค้อน Bitkub เข้าไปทำอะไร เอาไปทุบราคา เออได้ค้อนมาหนึ่งอัน แต่ได้ไข่เนี่ยสองครั้งแล้วนะครับได้ไข่สองครั้งแล้วก็สะสมแต้มไปนะฮะเขามีเอาไปแลกรางวัลใช่ไหมเนี่ย เนี่ย เออ เอาไว้สำหรับมาแลกรางวัลนะฮะ power bank เสื้อ นะฮะ แล้วก็เป็นส่วนลดในการเทรดนะครับ ค่าธรรมเนียมนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมเอากระเป๋าก่อน อ่านะครับผมจะถอนไลท์คอยนะฮะ โอเค ส่วน Dogecoin เนี่ยผมจะถอนไปอีกที่หนึ่งนะฮะ เพราะว่าผมจะเอาไปไว้สำหรับขายนะครับ ตอนนี้ผมก็แปลงแปลงสารพัดแปลงเลยนะตอนเนี้ย <laughs> คือ Dogecoin เนี่ยผมจะเอามาไว้สำหรับขายนะครับ ตอนนี้ไม่ค่อยเก็บแล้ว Dogecoin นะฮะ ที่ผมไม่ค่อยเก็บ Dogecoin ไว้เพราะว่า Dogecoin เนี่ยเดี๋ยวผมไปรอซื้อนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะ ใกล้สิ้นปีแล้วนะฮะ เดี๋ยวยังไงมันก็ต้องไปยืนที่ยี่สิบห้านะฮะ คือตอนเนี้ย ผมถอนไปปุ๊บผมจะขายเป็น บี ที ซี นะฮะ แล้วก็ บี ที ซี พอ บี ที ซี ราคามันขึ้นจากวันที่ผมถอนนะฮะ สมมุติว่าวันนี้ผมถอนมันอยู่ที่สอง สามแสนสอง ใช่ไหมฮะ แล้วพอไปอีกอีกสักวันสองวันเนี่ยมันขึ้นไปสักสองแสนสามเนี่ย ผมก็จะขายเลย นะฮะขายปุ๊บ แล้วก็เอ้ยไม่ใช่เอออย่างผมได้ไปตอนนี้ผมขายเลยผมขายหน้าตอนนี้เลย นะฮะ แล้วก็พอราคา บี ที ซี มันขึ้นผมก็จะเอาไปซื้อนะฮะซื้อตัวอื่น ซื้อตัวอื่นวนไปนะฮะแล้วก็ขายไปวนไปขายไปนะครับ คือทำเนี้ยมันหนึ่งมันก็เป็นผลกำไรที่เพิ่มขึ้นนะเพราะว่า ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยไอเหรียญคริปโตเนี่ย ผมว่ายังไงมันก็ สร้างสร้างผลกำไรได้อยู่แล้วนะครับ โอเคทีนี้เหลืออะไรเหลืออ่าดอลลาร์นะฮะดอลลาร์ผมก็จะถอนเข้านี่นะครับ perfect perfect money ดีกว่าเพราะว่า Payeer นี้ ผมไม่ค่อยได้ไปเล่นเนี่ยพวกรูเบิลแล้วไง เจ็ด จุดเก้า ห้าห้า นะครับ เพื่อนๆต้องดูให้ดีนะอย่าไปกดผิด เดี๋ยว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  เจ็ดจุดห้า ห้า เจ็ด เก้าห้าใช่ไหม เก้าห้าห้า แล้วก็ต้องมาเลือกเป็น Perfect Money เดี๋ยวผมไปเอากระเป๋าก่อน โอเคแล้วก็ถอนไป ได้แล้วนะครับ ทีนี้ก็รอนะฮะรอนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าวีดเนี่ยมันก็ นะมันก็จ่ายดีนะแล้วก็พักนี้จ่ายเร็วด้วยนะครับ นะฮะจ่ายเร็วด้วยมันก็อยู่ที่เราอะฮะว่าเราจะเห็นโอกาส มากน้อยแค่ไหนนะครับ อย่างผมเนี่ยพอพอมันได้กำไรมาผมก็เอาไปส่วนหนึ่ง เก็บอีกส่วนก็เอาไปเพิ่มกำลังขุดนะฮะ ก็จะทำอย่างเงี้ยวนไปอย่างเงี้ยแล้วพอได้ทุนคืนมาก็เก็บไปอีกสัก สามสี่ วัน เอากำเก็บกำไรก่อนอีกสัก สามสี่ วันหรืออาทิตย์หนึ่ง นะฮะหรือเก็บจนกว่าเราจะคิดว่าเอ้ยโอเคได้กำไรเยอะแล้วก็เอากำไรนะมาเพิ่มกำลังขุดอีกนะฮะก็เพิ่มขยับไปขยับขึ้นไปขยับขึ้นไป เพราะว่าโอเคเลยครั้งแรกเนี่ยเราจะต้องเอ่อเราจะใช้เวลาในการคืนทุนเนี่ยมันสองเดือนถูกไหมฮะ แต่หลังจากที่เราเพิ่มกำลังขุดเนี่ย หลังจากเราได้ทุนคืนแล้วนะ เราไปเพิ่มกำลังขุดเนี่ย การคืนทุนมันจะเร็วขึ้น นะครับเพราะว่าแรงขุดมันเพิ่มขึ้น นะครับพอแรงขุดเพิ่มขึ้นการการขุดได้เยอะขึ้นการคืนทุนมันก็เร็วขึ้นมันจะไม่สองเดือนละ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะมันอยู่ที่เราว่าเรารับความเสี่ยงตรงนี้ได้ไหมแค่นั้นเอง นะฮะถ้าเรารับความเสี่ยงได้เราก็เล่นไปแต่ถ้าเรารับความเสี่ยงไม่ได้ก็ นั่งศึกษาข้อมูลไปก่อนไม่ต้องไปรีบร้อนนะครับ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมว่าวีดเนี่ยมัน ยังอีกยาวไกลอ่ะนะฮะยังอีกยาวไกล ยังทำกำไรกันได้อยู่เยอะนะครับ อยู่ที่ว่า ใครมองเห็นและใคร มีทุนพอที่จะกล้าเข้ามาเล่นอย่างเงี้ยนะฮะ เพราะบางทีเนี่ยเราไปนั่งเทรดเนี่ยอย่างผมเทรดเนี่ย บางทีมันก็เสียเสียเสียทีนี้ก็สาม เป็นร้อยดอลเลยนะ เวลามันลากอ่ะ <laughs> เวลามันลากนี่ก็เสียเป็นเป็นร้อยดอลเลยนะ มัน มันก็ไม่ใช่ว่าจะได้ตลอดนะเนี่ยอย่างทองเนี่ย ตอนช่วงที่ผมเสียไป เป็นร้อยเลยอ่ะมันลากตอนนั้นมันลากลงมาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยแหละ นะฮะคือผิดคาดเลยอ่ะ แล้วก็ไปตีคืนมา เสียเวลาเสียมันเสียเร็วนะแต่เวลาจะเอาคืนเนี่ยช้ามาก <laughs> ได้คืนมาทีละสิบดอล สิบกว่าดอลยี่สิบดอลอย่างเงี้ย ห้าดอลสองดอลอย่างเงี้ย แต่เวลาเสียปุ๊บเนี่ยโอ้โหมันลากทีละสามสิบสี่สิบห้าสิบไล่ลงไปเลยไอเราจะ อืมจะปิดก็เสียดายอ่ะนะฮะเดี๋ยวมันจะขึ้นเดี๋ยวมันจะขึ้นเนี่ย ถ้าเวลาเราเทรดนะ ถ้าเราดูแล้วเฮ้ยไม่ไม่ไหวไว้ ปิดเลยนะฮะ กดปิดไปเลยยอมเสียตรงนั้นไปดีกว่านะฮะ แต่เวลาได้โอเคมันก็โอเคนะ นะฮะก็โอเค ตอนนี้ G G ใช่ไหม G นี่ผมเล่นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วมั้ง G G J G U เนี่ยใช่ไหม G J เนี่ย ขึ้นขึ้นลงลง เห็นไหม G J G U เนี่ย sideway นะฮะ sideway อย่างเงี้ย เมื่อคืนเมื่อวานเนี่ยมันลากลงเห็นไหม เมื่อวานเนี่ยตรงนี้ วันที่สิบ ผมมาเข้าอยู่ตรงช่วงเนี้ย แล้วดูมันลากลากลงมา แล้วมันเพิ่งจะมาตีขึ้นมานิดเดียว แต่ตอนตอนที่ผม buy นะฮะแล้วผมก็มาเริ่ม sell เริ่มมา sell ช่วงนี้นะฮะ sell ลงมาแล้วก็ทิ้งไว้เลยนะ นะฮะแล้วผมมาออกออกจาก sell ช่วงนี้นะฮะ นะครับ แล้วก็ปล่อยไปสักพักผมมาเข้า buy ตรงนี้ มันลง <laughs> นะฮะแล้วตอนนี้ ตอนนี้ผมก็เลยตัด ตัด buy ทิ้งนะฮะจะซื้อ sell โอ้ยไม่กล้าซื้อมันก็เลยขึ้นมาดูเด็เห็นไหมพอเราตัดทิ้งปุ๊บมันขึ้น นะฮะแล้วผมมา sell ตรงนี้อีกนะครับ เมื่อคืนตีผมตื่นมาตีสามอ่ะ นะฮะ มันจะประมาณเดี๋ยวนะตีสามเดี๋ยว ตีเอ่อเอ่ออยู่ช่วงนี้มั้งที่ผมเล่นตีสามอ่ะ เดี๋ยวนะ ที่ผมมา buy อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมมา buy buy มามา buy อยู่ช่วงเนี้ยอ่าแล้วผมมา มาโดดออกตรงนี้ นะครับ แล้วเมื่อเช้านี้นะฮะ ช่วงเช้าเนี่ยผมมา sell ตรงนี้อีกนะครับ แล้วผมมาออก มาออกแท่งนี้ แท่งที่มัน ขึ้นเนี่ย ที่ลูกศรมันขึ้นเนี้ยนะผมก็เลยออก ถ้าเราดูนะถ้าเราดูเป็นนะแต่ผมไม่ไม่ไม่ค่อยดูเพราะผมดูไม่ค่อยเป็นนะฮะ ตอนนี้ก็ยังไม่กล้าเข้านะฮะ เจเหมือนกันนะฮะ
จีนบอกว่าเรือคือขุมทรัพย์
ตัวนี้เล่นคู่เมื่อวาน โอเคก็คงไม่มีอะไรแล้วมั้ง เนาะก็ฝากเพื่อนๆไว้เท่านี้ว่าลองใจเย็นๆดูนะครับลองใจเย็นๆดู นะฮะ แล้วก็ ผมคิดว่าเดี๋ยวมันก็กลับมาเหมือนเดิมแหละเพราะว่ามันก็เคยเป็นมันก็เคยเป็นอย่างนี้นะ วิทย์นี้ก็เคยนะที่ว่าเพื่อนสมาชิกบอกขุดได้น้อยลงแล้วหลังจากนั้นมาก็โอเคกลับมาปกตินะฮะ ก็ลองดูนะฮะก็ คงไม่มีอะไรละฝากเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้แหละนะฮะสองร้อยเก้าวันผมว่า คุ้มแล้วแหละสำหรับคนที่เล่นพร้อมกันมา ส่วนสมาชิกใหม่ก็ ถ้าคุณถือ สองเดือน นะฮะคืนทุน หลังจากคืนทุนแล้วนั่นคือกำไรของคุณแล้วแหละนะครับเพราะสัญญามันตลอดชีพนะฮะ สัญญาตลอดชีพ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะฮะได้ทุนคืนไวๆกำไรกันเยอะๆไม่โดนหลอกไม่โดนโกงนะครับไม่เข้าใจตรงไหน สอบถามได้นะฮะหรือทักไลน์ส่วนตัวนะครับ โอเคก็ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับผม